ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูครบล่างนะเพื่อนนะ มาดูครบล่าง ครบล่างสองสูตรเราก็เข้าสองสูตรที่ผ่านมา อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนนะเพื่อนนะ ฝากช่องฝากคำเตือนไว้ก่อน นี่ชื่อช่องเราแล้วก็คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝาก คำเตือนนั่นเพื่อนนะก่อนจะนำไปใช้นี่ สองสูตรนี้เข้าเข้านั่นเพื่อนนะสองสูตรนี้เข้ามา สิบล่าง เออหน่วยล่าง ครบล่าง ครบล่าง อ่า ดูสูตรนี้ไปก่อนนั่นเพื่อนนะ ดูสูตรนี้ ครบล่างครบล่าง อันนี้ที่ทำให้เพื่อนดูตั้งแต่งวด ที่ออกเจ็ด เจ็ดศูนย์นั่นเพื่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดงวด สิบเอ็ดงวด ก็เดิน ไม่สั้นไม่ยาวเพื่อนสิบเอ็ดงวด จับไม่ถูกนั่นเพื่อนนะ เมื่อเราจับไม่ถูกมันก็ไม่ได้ตำแหน่งเข้าก็จริง ตำแหน่งก็ไม่ผิดเดี๋ยวผมทวนให้ดู ทวนให้ฟัง เก้าสองสิบแปดแปด แปดบวกเก้าได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหก หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้า ห้าบวกสาม เป็นแปด งวดนี้นะ อ่ะแปดเพื่อนคอยดูของเราเข้ายาวมาไปเลยไปถึงนี่เลย ได้แปด ได้แปดแล้วบวกไปเลยอย่างนี้เลยเพื่อนเหมือนกัน แปดแล้วบวกสอง สองเสร็จแล้วไปบวกอะไรเนี่ยแปดเหมือนกันกับงวดนี้มีสาม มีหกมีเก้ามีสี่ เหมือนกันตัวเดียวกันกับงวดก่อนนี้นะเพื่อนนะได้แปดนี่ อ่ะ งวดที่ผ่านมา เข้าเจ็ด เข้าเจ็ดหนึ่ง เข้าเจ็ดหนึ่ง เข้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่ง เอาเพื่อน งวดต่อไปมีแปด แปดบวกสอง บวกสาม เนี่ยเหมือนกันกับงวด งวดแปดนี้ แปด แปดศูนย์สามหก เก้า แปดศูนย์สามหกเก้าสี่ห้าเจ็ดเหมือนกันบวกเหมือนกันเพื่อนๆแล้วที่นี่มางวดนี้เขาได้ อย่างนี้ ตัวไหนจะมาเพื่อนๆ อ่ะไปดูอีกสูตรหนึ่งเพื่อนๆสองสูตรชนที่เข้ามานี่ อ่ะเพื่อนจำไว้ผมลอกไว้เพราะว่าผมลอกไว้แล้วเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง นี่ล่ะ นี่สูตรนี้ก็ยังไม่ผิดเพื่อนๆสูตรนี้ก็ยังไม่ผิด แต่งวดเดียวกัน งวดที่ผ่านมาออกเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง อ่าเพื่อนดู มีงวดนี้ ที่ไม่มา ออกห้าห้านี่เพื่อนไม่มาสักตัวนี่ อืม นี่ห้าห้านี้ไม่มาสักตัวเลขเบิ้ลเก้าเก้านี้มาห้าห้านี้ไม่มา ดูตำแหน่งไหนที่ยังไม่เคยมาเลย ก็มาทุกตำแหน่ง มาทุกตำแหน่ง เอาเพื่อนดู งวดที่ผ่านมา เจ็ดหนึ่งเข้า งวดนี้ ได้เก้าสอง เก้าสอง เก้าบวกสามเก้าบวกสามได้สอง ก็เป็นตัวแทนของตัวนี้เก้าก็เป็น สี่ก็เป็นเก้าเจ็ดก็เป็นสองแปดก็นี่เป็นตัวแทนกัน อ่ะบวกไม่ผิดถ้าเป็นตัวแทนกันบวกไม่ผิดเพื่อนๆตัวไหนจะมาสองตัวล่าง สองตัวล่างสูตรนี้ตัวไหนจะมา เสร็จแล้วสองสูตรนี้ผมเอามาจับชนกันแล้วมันได้ มีศูนย์ ที่ผมเขียนไว้นี่เพื่อน ลอกมาให้หมดดีกว่า แปด ตัวหนึ่ง ศูนย์ สาม หก เก้า สี่ห้าเจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เลขเหมือนกันคือเลขศูนย์ เลขสาม เลขสี่ เลขหก เลขเก้า เหมือนกันอยู่แค่นี้นั่นเพื่อนนะ เหมือนกันอยู่แค่ห้าตัว เหมือนกันอยู่ห้าตัว เหมือนกันอยู่ห้าตัว เขาจะมาทั้งสอง สูตรไหมสูตรไหนจะผิดสูตรไหนจะนี่ผมก็ ดู แล้วที่นี่ เพื่อนไปดูเลขดับยาวๆของเรานะเพื่อนนะดับหน่วยนะ ดับหน่วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีนึง ชนกันเสร็จแล้วมาดับหน่วยเราอีกทีนึง เราเอาไปดูตรงตำแหน่งที่จะเราไม่ต้องเอาไปลงทุน เพื่อนต้องดูฝั่งข้างหน้าก่อนนะเพื่อนนะนี่ดูฝั่งนี้ก่อนนะ ดูฝั่งนี้ก่อนนะ เขาไม่เคยเข้ามาเลยนี่คือตำแหน่งที่ผมบอกสองตำแหน่งนี้จะไม่มาหน่วย ผิดหนึ่งงวดมั้งเพื่อนผิดไปงวดไหนค่อยดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมสไลด์ไปเลย อ่ะ นี่ไปเลยนี่จำนวนงวดที่วงวงกลมไปข้างหน้านี่เพื่อน เอาไปเลย ไม่เคยมานะสามปี ดับหน่วยดับหน่วยล่าง ไปดู สูตรหน้ากระดาษแล้วขึ้นไปมีผิดงวดไหน ไม่ผิดสักงวดที่ผมเขียนผิดนะเพื่อนผมเขียนที่ผมเขียนงวดหนึ่งที่ว่าผมบวกผิดอะมีแค่งวดนั้น มัน กระดาษมันนี่นะเพื่อนนะ สี่ดับหน่วยห้าดับหน่วยแปดดับหน่วยสามดับหน่วย งวดนี้ที่ผมเขียนผิดที่ผมขอโทษเพื่อนไป หลังจากนั้นมา มาไหมไม่มาไม่มาไม่มา ห้า ศูนย์ ออกเก้าเก้าห้าออกเก้าเก้าแปด ออกเจ็ดหนึ่งศูนย์ออกเจ็ดหนึ่ง ไม่มางวดนี้ งวดนี้เจ็ด เจ็ดกับหกดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่าง สามปี หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สามปีกับสิบสามงวด สามปีกับสิบสามงวด สิบสามงวด สามปีสามปีกับสิบสามงวด สามปีเต็มกับสิบสามงวดสิบสามงวดนี่ก็ ยาวแล้วเพื่อน เกือบครึ่งปีไปอีกแล้ว เฉพาะ หกเจ็ด ไม่มาหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะบวกไม่ผิด เป็นห้า ห้าบวก ห้าบวกสองเป็นเจ็ดถูกต้อง สี่ สี่บวกเก้าได้สามสาม สามบวกสามเป็นหกไม่ผิดเพื่อนๆบวกไม่ผิด นอกจากว่า เขาจะนี่แต่สูตรเขาไม่เคยผิดนะเพื่อนนะสี่สามปี สามปีกับสิบสามงวดไม่เคยผิด ไม่รู้งวดต่อไปจะผิดจะถูกก็ไม่รู้แต่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยมา ตำแหน่งนี้นะเลขตัวนี้จะไม่มาหน่วย ไม่มาหน่วยล่าง สามปีกับสิบสามงวด สามปีกับสิบสามงวดไม่เคยมา แต่งวดต่อไปไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาไม่มา ก็ยังว่านั่นแหละผมก็ไม่รู้ผมก็ทำตามสูตร เมื่อเขาไม่มายาวอย่างนี้ งวดต่อไปจะมาไหมก็ยังว่านั่นแหละก็คำเดิม อ่ะ เจ็ดกับหกไม่มาหน่วยนั้นเพื่อนนะตัดออกไป แล้วทีนี้เราเอาเลขเด่นของเราไป ไปดูกลับไปดูสองสูตรชนของเรา อยู่หน้าไหน อ่ะแป๊บนึงเพื่อน สองสูตรชนตัวไหนจะสูตรไหนจะผิด ถ้าถ้าสูตรถ้าสูตรนี้ผิด เพื่อนก็เอาสูตรนี้สูตรเดียว เพื่อนเอาสูตรนี้สูตรเดียว สูตรนี้จะมีเก้า สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก สูตรนี้มีแปด ศูนย์ สาม หก เก้า สี่ ห้า เจ็ด สองสูตรเมื่อชนกันออกมามันเหลือแค่นี้แล้วที่นี่ ตัวชนกันเนี่ย มันจะมาไหม แต่ถ้าเกิดว่า มันมีสูตรหนึ่ง ผิดนี่เพื่อนๆก็เลือกเอาว่าสูตรนี้สูตรนี้ สูตรนี้มีเก้า สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หกนี่เพื่อนก็เลือกเอา แต้มนั้นเพื่อนนะ เขียนแต้มไว้นี่ เพื่อนเอาแต้มไปยักสามสูตรนั่นเพื่อนนะ แต้มไปยักสามสูตร บังกระดาษเพื่อน เพื่อนดูตั้งแต่หน้านี้ลงมา ไปยาวนั่นเพื่อนนะกระดาษมันนี่มันมืด ยาวไปแต้มแต้มแต้ม แต้ม กาปากกา แต้มแปดงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาแต้มแปดเหมือนกัน มางวดนี้แต้มเก้า เก้าสองแปดเจ็ด ศูนย์สามสี่ห้า ไปต่ออีก ไปต่อเพื่อนเดี๋ยวเอาให้ดูอีกสูตรหนึ่ง อีกสองสูตร แต้ม สูตรที่เข้านั้นเพื่อนนะ กระดาษมันทับ แต้มห้า นี่ก็เข้ายาวมา แต้มหกเอาไปกันเพื่อน ของเก่าไม่ต้องไปเนี่ยเอาของใหม่ แต้มแปดเข้า นี่มางวดนี้ศูนย์ สอง ห้า แปดเก้าสามสี่เจ็ด แถวนี้ไม่ยังเคยมานะเพื่อนนะ แต้มแถวนี้ยังไม่เคยมาตั้งแต่เป็นสูตรมา สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบเก้าสิบเก้างวดนี้ แต้มเจ็ดไม่มายังไม่มา แต้มเจ็ดแต้มห้ายังไม่เคยมา แถวที่สามยังไม่เคยมายังไม่เคยมาแถวที่สาม แถวที่สามยังไม่เคยมาแถวสุดท้ายยังไม่เคยมา แถวนี้มา อันนี้มาครั้งหนึ่ง มางวดหนึ่ง ที่เข้าบ่อยมันจะอยู่อยู่ในเกณฑ์นี้ ที่เข้าบ่อย ที่เข้าบ่อยมี สองตัวหน้า สองคู่หน้า แล้วก็มานี่ วันนี้เข้างวดเดียว เอานอนเพื่อนนะ พูดให้ฟังเลื่อนไปเลื่อนมา แถวหน้านี่เข้าสองงวด แถวหน้านี่เข้าสองงวด เข้าแต้มศูนย์นี่ มาสองงวดคู่กัน เสร็จแล้วมาแถวที่สองนี่ เข้าสามงวดสี่งวดเข้าสี่งวด แถวนี้ไม่เคยมาแถวแถวนี้มางวดเดียว แถวนี้มาบ่อย แต้มสามมาบ่อย แถวเลขเก้านี้มาสอง ตัวนี้มาสามเลขสี่นี้มาสาม อ่ะ ไปดูอีกสูตรหนึ่งกันเพื่อน ดูสูตรนี้เลย ยาวไปเพื่อน ของเก่างวดที่ผ่านมาแต้มแปด แปด อ่ะผมมาเขียนโซนให้สามสูตร เขียนโซนให้สามสูตร ดูหมดเลย ลอกมานี่แล้ว ศูนย์หนึ่งสองสาม สองหนึ่งสองสาม แปด สามก่อนสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม ห้าหนึ่ง สองสาม เจ็ดหนึ่ง สองสาม แปด หนึ่งสองสาม เก้า หนึ่งสองสาม โอ้หลายตัว หลายตัว ชนกันทุกสูตร สามสูตร ชนกันสามสูตร กันพลาด มีจำนวนนี้ แต้มสี่มีแล้ว แต้มห้าแต้มแปด เหลือแต้มไหนแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งไม่มี แต้มหนึ่งไม่มี แต้มห้าไปแล้วแต้มหก แต้มหกไม่มีสักสูตร แต้มหนึ่งแต้มหกไม่มีนั้นเพื่อนนะหกกับหนึ่งตัดออกไปแล้ว เจ็ดมีแปดมีเก้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตัดไปสองตัว ไม่มาไม่มีไม่มีสักตัว มันชนกันสามสูตรยังชนตั้งหลายตัว สามสูตรชนหลายตัว ชนได้แปดตัว สามสูตรชนได้แปดตัวนั้นเพื่อนนะ เราไปดูว่าแต้มไหนจะเข้า มันชนกันหลายตัวเกิน ชนไปตั้งแปดตัว คอยดูสูตรอีกต่อไปเพื่อนว่าสูตรไหนจะมาแต้มไหนจะมา เสร็จแล้วเอาแต้มออกไป ผมมาลอกแต้มให้เพื่อนไว้ตรง ข้างล่างอีกนั่นเพื่อนนะ แต้มมีแต้มศูนย์นั่นเพื่อนนะ แต้มไว้ตรงนี้อีกทีนึงแต้มศูนย์แต้มสอง แต้มสาม แต้มสี่ แต้มห้า แต้มเจ็ด แต้มแปดแต้มเก้าอันนี้คือแต้มนั้นเพื่อนนะแต้ม แต้มล่าง <coughs> เพื่อนเลือกเอาสองสูตรนั้นเพื่อนนะจับแต้มตรงนี้ ถ้าสูตรนี้ผิดก็ต้องเพื่อนเอาสูตรนี้สองสูตรมันคงไม่ผิดพร้อมกัน เพื่อนจับแต้มเอาให้ได้ เพื่อนว่าถ้า แต่เลขมันชนกันนี้เลขสาม ถ้าสามสามอะไรได้สองเพื่อนก็จับใส่ ถ้าสองถ้าเพื่อนชอบสองเลขหลักสิบ สองอะไรได้ได้ศูนย์ก็สอง สองแปด สองแปด สองอะไรได้สาม สองหนึ่งมันไม่มีอยู่จำนวนชนนี่ สองหนึ่งอยู่ในสูตรนี้มี สองหนึ่งได้สามสอง หนึ่งได้สาม สองอะไร ได้สี่ สองสองมันจะเป็นเลขเบิ้ลอีกเหรอเพื่อนสองสองได้สี่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าสองอะไร สองอะไรได้หกสองสี่ สองสี่ได้หก สองอะไรได้เก้า สองเจ็ด สองเจ็ดอยู่จำนวนนี้ไม่มีอยู่ในจำนวนแถวบนนี้ไม่มีถ้าจะถ้าเลือกสอง เพื่อนเอาไปจับใส่กัน ท่านเพื่อนชอบตัวไหนจับใส่แบบแบบผมจับนะให้มันได้แต้มตัวตัวนี้นะเพื่อนนะ <coughs> นี่แต้มตัวนี้ นี่แต้มตัวนี้ นี่แต้มสาม แต้มสี่ แต้มหกแต้มหกนี่นี่ไม่ใช่อันนี้มันตัวชน ลบไป แต้มหกนั่นมันตัวชนเพื่อนตัวชนของของไอ้นั่นลืมไป แต้มอยู่ข้างล่างนั้นเพื่อนนะแต้มอยู่ข้างล่างนี่ แต้มอยู่ข้างล่างนี่ สองอะไรได้ห้า สองสาม สองสามก็ได้ห้านั่นเพื่อนนะ สอง สาม ก็ได้ห้าเพื่อนไปจับใส่อีกทีนึงนั่นเพื่อนนะผมจับให้เข้าๆอีกเวลามันยาวแล้ว ผมไม่ได้จับ ไว้ให้เพื่อนเพื่อนจับเพิ่มอีกทีนึงนี่แต้ม เราชนกันสามสูตรแต่นี่ถ้าเพื่อนชอบสูตรนี้เพื่อนเอาไป ชอบสูตรนี้เพื่อนเอาไปแต่ตัวชนมันอยู่แค่นี้ตัวชนมีแค่นี้เพื่อนชอบตัวชนเอาไหมถ้าไม่ชอบตัวชนเอาตัวนี้ไป เอาแต่ละสูตรไปอ่ะ มันแคปไว้แล้วก็เอาไปเขียนไว้แล้วก็เอาแต้มใส่แต้มเราก็ไม่เคยผิด สามสูตรชน อืม อ่ะ ท้ายสุดสุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม เอาไปจับเพิ่มนะเพื่อนนะจับเพิ่มจากที่ผมจับนี่ท่านเพื่อนชอบตัวไหนเอาไป เพื่อนชอบตัวไหนเอาไป แต้มมาตัดอีกรอบหนึ่งเพื่อนอันนี้ก็ ถ้าได้แค่นี้มันก็จะได้ไม่กี่หางถ้า เลข หลักสิบมันเป็นเลขคู่ถ้าเลขคู่มันเป็นนี่เพื่อนก็เอาไปเลขคู่ไหมถ้าไม่ใช่เลขคู่เพื่อนก็เอา นี่ไป อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ